สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันจันทร์ด้วยนะครับ พี่รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่หลายๆคนคงไม่ชอบนะครับ เพราะเป็นวันเปิดเรียนกับวันทำงาน <laughs> เออ นะครับ วันนี้นะครับพี่จะมารีวิว สอง ตัวนะครับ ในกล่องสุ่มใหม่นั่นเองเนาะ กล่องสุ่ม Tropical นะครับ หรือว่ากล่องสุ่มพวกฤดูร้อนหรือว่าเขตร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนะครับที่พี่จะมารีวิวก็จะเป็นทางด้านของตัว Mythic นะครับกับตัว Godly นะครับ ส่วน สอง ตัวเนี้ยนะครับพี่จะมารีวิวสั้นๆนะครับในช่วงท้ายคลิปละกันนะเออนะครับเผื่อใครอยากดูนะครับว่า skill เป็นยังไงนะพี่ก็จะเอาไปรีวิวคร่าวๆนะครับในท้ายคลิปนั่นเองเนาะอ่ะนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยพี่ก็จะมารีวิว สอง ตัวนี้นะครับก็นะครับเดี๋ยวเราดู stat คร่าวๆก่อนเลยดีกว่านะครับ stat คร่าวๆนะครับของ Torch TV Man นะครับก็จะเป็น Mythic นะครับแล้วก็ยิงเป็น splash ด้วยนะเออนะครับมี skill เอ โอ อี splash นะครับก็ damage นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ จะเอา ยี่สิบ มาทำไมเนี่ย <laughs> มี ยี่สิบ ด้วยนะครับ DPS ก็สูงสุดอยู่ที่ หมื่นสามพัน เท่าๆกับ damage เลยเออนะครับแล้วก็นะครับตัวอ่า Volcanic นะครับก็ damage เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน เลยนะเออนะครับเป็นตัวต้นเกมที่ damage เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ damage ตันเนี่ยอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย โอ้โหนี่คือตัว damage ที่อ่า damage เยอะที่สุดในเกมแล้วหรือเปล่านะครับเออไม่รู้นะเออนะครับแล้วก็ DPS ก็อยู่ที่ หนึ่งแสน ต้นๆเองนะเออนะครับผิดกับ damage มากเลย <laughs> damage นี่คือ สามแสน นะครับ DPS แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะ cooldown ก็สามวิคือนานมากๆ หนึ่งวินี่พี่ว่านานแล้วนะ อันนี้คือสามวิเลยเหรอพี่นะครับก็เกินไปนะครับส่วน rate นะครับยี่สิบไปสามสิบคือแบบ rate ค่อนข้างจะสั้นมากนะแต่ไม่รู้นะครับเอาเขาอาจจะมี passive นะครับหรือว่าอาจจะมี skill กดที่มีประโยชน์ก็ได้นั่นเองเนาะเออเป็นถึงระดับ godly เลยนะนะครับไม่ควรประมาทเขานะครับซึ่งอ่าเปอร์เซ็นต์ออกเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับกับ สองจุดเจ็ด ก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับสำหรับเจ้า สอง ตัวนี้นั่นเองเนาะแล้วก็พี่ไปดูราคาตลาดมาแล้วอยากบอกเลยว่า สอง ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อ่าพูดไงดีอะราคาตกไวมากเลยนะครับคือแบบตัวอื่นเนี่ยอย่างเจ้าตัวทางด้านของไหนว่าตัวใหม่ๆนะครับพี่จำไม่ได้ละไอตัว Boombox อะเออนะครับเนี่ยอย่างเจ้าตัว Boombox เนี่ยก็มาประมาณเท่าไหร่แล้วอะถึงอาทิตย์แล้วไหมนะครับราคาตอนนี้ยังหมื่นกว่าอยู่เลยนะเออนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยอะเอาระดับ godly เลยกันระดับ godly เนี่ยคือไม่ถึงหมื่นเลยนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด แปดพัน เก้าพัน เออประมาณนี้นะครับไม่ถึงหมื่นเลยนะอันนี้ขนาดมันแค่วันสองวันเองนะครับ ราคาตกไวมากเออนะครับก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ามันแบบสามารถซื้อด้วย coin นะครับหรือว่า gem ได้เองเนาะแถมมันไม่แพงด้วยนะครับกล่องละแค่พันพัน coin นะครับส่วนอันนี้แค่ร้อย gem เองนะถือว่าถูกมากๆเลยนะครับคือสายฟรีนี่อยู่ได้แน่นอนเออนะครับแต่จะเก่งหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะเออนะครับซึ่งเราก็จะไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นเสียเวลานั่นเองนะครับผมก็ก่อนไปดูคลิปนะครับพี่ก็ฝากรบกวนเล็กๆน้อยๆนะครับในการกดไลค์นะครับกด subscribe พี่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับถ้าใครกดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับไป let's go ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลย บริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนาน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ มาครับทุกคนเรามาเริ่มรีวิวตั้งแต่ตัว mythic กันก่อนดีไหมเออนะครับมานับทางด้านของ Torch TV Man ก่อนเลยนะครับอ่ะวางเลยละกันนะ เรามาดูโมเดลก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็น ที วี Man แหละนะครับ แต่หุ่นค่อนข้างจะ <laughs> หุ่นค่อนข้างจะเอ่อค่อนข้างจะท้วมไปหน่อยนะครับพี่ <laughs> แบบเหมือนแบบอ่าหุ่นกระบอกอ่ะใครเคยเห็นไหมเออนะครับค่อนข้างจะเหมือนหุ่นกระบอกมากเลยนะนะครับ แล้วก็มือข้างขวานะครับก็จะถือท็อตเอ้ยขวาหรือซ้ายวะเอ้ยขวานั่นแหละครับถูกแหละนะครับ ก็จะถือท็อตคบเพลิงนะครับอ่าแล้วก็ใช้ท็อตนะครับในการโจมตีนะครับ ซึ่งเป็น damage splash ด้วยนะเออนะครับอ่าอย่าให้ดูนะโอเคแป๊บนึงขอขายมีวิ่งก่อนโอ้โหมีวิ่งนี่แย่งงานจัดเลยนะครับอ่ะเอาไว้ข้างหลังนะครับกันหลังพอนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะอ่าตีเป็น damage เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ไม่กันตันด้วยนะ เออ นะครับ แต่ไม่ได้นะ ขั้นสุดท้ายนะครับ อาจจะกันตันได้นะครับ อ่ะ รอตื่นก่อนละกันนะครับ จะตีเป็น damage เอ โอ อี นะครับ ซึ่งประมาณไหนอ่ะ ขอดูวงหน่อยละกันนะครับ ก็โดนหลายตัวอยู่นะ เออ นะครับ ดูสิ ก็โดนหลายตัวอยู่นะ ตอนนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ ต้องรออัปเกรดนะครับ อ่ะ นะครับ อัปเกรดขั้นแรกนะครับ ใช้ตามอัปเกรดอยู่ที่ สี่พัน นะครับ ก็จะบวก damage สามพัน นะครับ แล้วก็บวก rate อีกห้านะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มีตัวหลุดป่ะตึงนะครับ ที่ขอจัดการตัวหลุดก่อน อ่ะ โอเคนะครับ น่าจะอยู่ละ ก็ขั้นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ โอ้โห ดูดิ ติด burn กันทุกตัวเลย <laughs> แสดงว่าวง splash เนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ นะครับ ไม่ได้เล็กมากเลยนะ ดูดิ มันติด burn หลายตัวเลยนะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ หมื่น นะ บวก damage อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็บวก rate อีก สิบ นะครับ อัพไปปุ๊บ อ่า ก็โอเคอยู่นะ ก็บวก damage นะครับ กับ rate นิดนึงนะครับ ขั้นนี้ไม่มีอะไรมากนะ อ่ะ โอเค ติดดับอีกแล้วนะครับ แสดงว่าไม่น่าจะสกัด อ่า กัน stun แล้วนะครับ อย่างเงี้ย เออ นะครับ เราก็อัพมาสองขั้นแล้วใช่ไหมเออ นะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะกัน stun แสดงว่าตัวนี้ไม่น่าจะกันตันนะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ บวก damage ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ลด cooldown ไปหนึ่งนั่นเองเนาะ น่าจะขั้นสุดท้ายเลยไหมเออ นะครับ น่าขั้นสุดท้ายจริงนะครับ อ่ะ ขั้นสุดท้ายก็ damage ตันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ rate อยู่ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะ อ่า ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่า อ่า ตัวใหม่ๆสมัยเนี้ยก็ cooldown หนึ่งวิกันเยอะแยะถมเถไปนั่นเองนะครับ ส่วน skill นะครับก็ใช้ได้อยู่นะอ่านะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันทิ้งแบบมีไฟแบบประกายออกมาด้วยนะครับจากจุดกลมๆอันเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวมันเหมือนจะสร้าง damage ด้วยปะ ใช่ไหมมันเหมือนจะสร้าง damage ด้วยปะเออแบบติด damage เผาไหม้หรือว่าสร้าง damage นะครับก็ไม่แน่ใจ เออนะครับถ้าใครรู้นะครับว่าวงไฟตรงนี้มันทำอะไรได้นะครับก็คอมเมนต์มานะนะครับพี่ไม่แน่ใจอะว่ามันใช้ทำอะไรได้ไงเออนะครับแต่ให้พี่สันนิษฐานนะก็อาจจะเป็นแบบเวลามอนเดินผ่านจะติด burn หรือเปล่าหรือว่าอาจจะสร้าง damage ไฟเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับอืม อุ้ยเรียบร้อย <laughs> ไม่กันตันของจริงนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า Torch TV Man นะครับส่วนข้อดีข้อเสียนะครับของตัวนี้ก็อ่าข้อดีเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ damage splash นะครับก็ดีอยู่นะเพราะว่ามัน splash แล้วมันติดไอ้นี่ด้วยไงนะครับติด burn ด้วยนะครับเหมือนทางด้านของดิมอนเตสเลยนะครับอ่าก็ damage burn เนี่ยก็แรงอยู่นะนะครับทำไปเล่นไปนะครับเพราะมันเป็น damage burn แบบเป็น dot อะเออนะครับค่อนข้างจะแรงอยู่นะเออนะครับแต่พี่ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่า skill ตรงนี้มันทำอะไรได้นะครับอาจจะพูดได้มาเยอะเท่าไหร่นะถึงข้อดีข้อเสียนะครับเพราะว่าพี่ยังไม่มั่นใจไงว่าตรงนี้มันทำอะไรได้นะครับก็ขอข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะอ่ะมาครับก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับนี่เลย <laughs> ตัวโคตรใหญ่นะครับทางด้านของ Volcanic Titan นะคือแบบโคตรเท่นะดูดิโมเดลคือเท่จัด <laughs> แล้วก็มีออร่าไฟติดรอบตัวเลยนะเออนะครับสมกับเป็นภูเขาไฟนะครับแล้วก็มี skill กดด้วยนะคืออะไรอย่างเหมือนอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเรามากดตอนอัปเกรดขั้นสุดท้ายดีกว่านะครับนะ ก็นะครับตัวนี้เป็นตัวตีเดี่ยวนะครับใช่ไหมเออนะครับเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับ ที่ damage เริ่มต้นบอกเลยว่าค่อนข้างจะจัดจ้านมากเลยนะ <laughs> อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน เลยนะครับเฮ้ยธรรมดาที่ไหนนะครับแต่ cooldown คือนานมากเลยนะก็เหมือนแบบแลก damage กับ cooldown อย่างนี้ปะเออนะครับเพิ่ม damage แรงขึ้นนะครับแลกกับ cooldown ที่เยอะขึ้นนะครับหรือว่านานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่กันตันด้วย <laughs> อัปเดตนี้จะมีตัวกันตันสักตัวไหมเนี่ยนะครับไม่แน่ใจนะอ่ะ อัปเกรดขั้นแรกนะครับใช้ตามอัปเกรดอยู่ที่ ห้าพัน นะครับแล้วก็บวก damage อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับบวก rate อีกห้านะครับอัพไปเลยปุ๊บ ก็อุ้ย <laughs> มี volcano มานะครับอ่าเป็นการ summon แบบอ่าตัวแบบแอรี่มาเออนะครับเป็นกำแพง <laughs> นะครับเป็นแบบกำแพง volcano นะครับภูเขาไฟโอ้โหชนทีเกือบแตกเลยนะครับ อ่ะขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ หมื่น นะครับก็จะบวก damage อีก หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็บวก rate อีกห้านั่นเองนะครับ อัพไปปุ๊บ อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็ รู้สึกว่าตรงนี้จะเลือดเพิ่มไหมเออนะครับอยู่ที่แสนสองเลือดเพิ่มเปล่าวะนะครับไม่แน่ใจนะแต่อู้เลือดน่าจะเยอะอยู่นะครับแสนกว่าเลยนะแล้วก็วงไฟวงไฟตัวนี้ไม่หายด้วยนะเฮ้ยถามจริงคือแบบอยู่ตลอดเลยเหรอแล้วมันสามารถใช้งานได้ต่อไหมเนี่ย <laughs> คือแบบขายไปแล้วมันสามารถใช้งานได้ต่อไหมอะเออ skill มันไม่หายด้วยอ่ะไอไอวงไฟตรงเนี้ยเออนะครับตรงทางเดินนะเห็นปะมันไม่หายนะเอ้ยหายไปแล้วเหรอใช่ไหมเนี่ยเออนะเหมือนจะหายไปแล้วนะเมื่อกี้เห็นยังอยู่เลยนะครับ อ่ะนะครับขั้นต่อไปนะครับใช้ตามเกตอยู่ที่ สองหมื่น โอ้โหติดหลับอยู่แล้วนะครับอ่ะรอแป๊บนึงนะครับโอเค หลับรัวๆแสดงว่าอย่างนี้ไม่น่าจะเอ้ยยังอยู่หรือหรอถามจริงอยู่ตลอดเลยปะเนี่ยเออนะครับอ่ะนะครับ สองหมื่น ก็จะบวก damage อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับอ่ะไปเลยปึ๊บ อู้โอเคใหญ่ขึ้น <laughs> Volcano ใหญ่ขึ้นนะครับตอนนี้อัปเกรดเป็นเลือด หนึ่งแสนแปดหมื่น แล้วนะเออแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะ อ้าวขั้นต่อไปนะครับใช้ตังอัปเกรดอยู่ที่ สามหมื่น นะครับบวก damage อีก เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับเอาไปเลยปึ๊บนะก็ max อยู่แล้วนะครับอีกขั้นอ่า max level ห้านะครับ ก็อ่ามีอย่างอื่นอีกไหมนะครับก็อ่ะนะครับที่เพิ่มมาก็จะเป็นเลือดนะครับของ Volcano นะครับตอนนี้เพิ่มเป็น สองแสนสี่หมื่น นะครับอ่าเพิ่มมาอีก หกหมื่น นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวเนี้ย <laughs> คือแบบวงค่อนข้างจะเล็กมากอ่ะ <laughs> สามสิบเองเหรอพี่ถามจริงนะครับแต่ข้อดีตรงเนี้ยพี่เห็นละข้อดีข้อเสียนะครับเล็กน้อยก็คือข้อดีก็คือ damage ค่อนข้างจะ over เลยนะคือแบบ over จริงๆนะครับตัวที่ damage สามแสนนะคือน้อยมากเลยนะนอกจากแบบพวก ultimate เนี้ยพวกตัวแบบ godly ธรรมดานะครับหรือพวกตัว mythic เนี่ยค่อนข้างจะหายากเลยนะเออนะครับตรงนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะบ้ามากนะครับสำหรับ damage นะครับส่วน rate กับ cooldown เนี่ยก็อย่างที่พี่บอกนะครับมันแลก damage กับ rate กับ cooldown อ่ะคือแบบค่อนข้างจะสั้นแบบสั้นมากนะครับดูดิเล็กมากนะครับสามสิบนี่พี่ถือว่าค่อนข้างจะสั้นมากเลยนะเออนะครับขนาดแบบตัว Legendary เนี่ยมีวิ่งอยู่ตั้งสี่สิบห้าเลยนะครับ แล้วก็มันตีเดี่ยวเออมันตีเดี่ยวด้วยนะครับก็น่าจะเหมาะสำหรับตีบอสไหมเออนะครับแบบพวกมองพวกบอสอะไรเนี้ยน่าจะเหมาะอยู่นะแต่ cooldown มันนานไปว่ะ <laughs> พี่ว่า cooldown มันนานไปว่ะเออนะครับก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับพี่นะก็ cooldown นานไปนิดอุ้ยอย่าบอกนะกันตันอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะกันตันได้ทีนึงไหมเออนะครับเมื่อกี้แบบโดนไปตัวนึงมันไม่หลับด้วยนะครับน่าจะกันตันได้สักทีนึงนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาทางด้านของ skill กดนะครับเหมือนจะเป็นการปล่อยลาวามาไหมนะครับหรือว่าระเบิดภูเขาไฟอะไรประมาณนี้ปะนะครับก็ลองกดเลยดีกว่านะครับเผื่อจะเป็น skill แอล อี นะครับปึ๊บ กดแล้วปุ่ม อุ้ยเหมือนจะเป็น แอล อี ด้วยนะเห็นปะ เออนะครับเหมือนยิงลูกภูเขาไฟอะไรอย่างงี้ปะเออนะครับก็ damage เท่าไหร่อ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ damage นะครับ cooldown อยู่ที่ประมาณสองร้อยใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองเอามาใหม่นะครับ อ่ะ อ่ะนะครับโอเคนะครับเป็น global cooldown เหมือนกันนะครับก็คือ cooldown แม่งทุกตัวนะครับเออ ก็ยังกดไม่ได้ก็ประมาณสองร้อยวิไหมนะครับ แล้วก็มา มีอันนี้อีกแล้วนะครับ Volcano อีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Volcanic Titan นะครับโอ้โหตัวนี้ คือโมเดลก็เท่แหละนะครับแต่เป็นตัวที่ cooldown กับ rate ค่อนข้างจะแย่ไปหน่อยนั่นเองนะครับอ่ะนะครับทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับสำหรับ Torch TV Man นะครับแล้วก็ Volcanic Titan นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะอ่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe พี่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Audio Jungle.